ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในครั้งนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะ ในฐานะเครื่องมือ แก้ปัญหาเศรษฐกิจ การบรรยายทุกครั้ง มีความรู้สึก อยู่ในใจว่า เพื่อธรรมะกลับมา โลกา จะไม่ได้วินาศ ถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ธรรมะไม่กลับมาสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจนั่นแหละจะเป็นสิ่งทำลายโลก เสียเอง ทำให้โลกาวินาศ ดังนั้นจึงได้บรรยายโดยหัวข้อ นี้ ปัญหาเศรษฐกิจนี่ มันสัมพันธ์กันอยู่กับสันติภาพ ทั้งของเอกชนทั้งของชาติและของสังคมโลกทั้งมวล ปัญหานี้ เกิดมาจากการขาดศีลธรรม ของคนในโลก เรื่องเศรษฐกิจก็คือ ศีลธรรมชนิดหนึ่ง แต่ต้องมองกันให้ลึก ถ้ามองไม่ลึกก็เห็นเป็นคนละเรื่อง ถ้ามองลึกแล้วจะเห็นว่า เศรษฐกิจก็คือศีลธรรมชนิดหนึ่ง ศีลธรรมนั้นเป็นการจัด ให้มนุษย์อยู่กันเป็นผาสุก โดยไม่ต้องใช้อาชญา ศีลธรรมนี่ก็เหมือนเศรษฐกิจนี่ก็เหมือนกัน ถ้าจัดโดยถูกต้องแล้วก็จะเป็นไป เพื่อมนุษย์อยู่กันเป็นผาสุก โดยไม่ต้องใช้อาชญา เราควรจะพิจารณาคำว่าเศรษฐกิจนี้ กันให้เป็นที่เข้าใจ คำว่าเศรษฐกิจนี้โดย ตัวหนังสือ หรือโดยคำพูดที่เรียกกันว่าโดยพยัญชนะ ในภาษาไทยนั่น หมายถึงการกระทำให้ดีที่สุดให้ประเสริฐที่สุด เพราะคำว่าเศรษฐะในภาษาบาลีก็ดีในภาษาสันสกฤตก็ดี นี่แปลว่าประเสริฐที่สุด เศรษฐกิจก็คือกิจที่ประเสริฐที่สุด ในฐานะที่จะทำให้มนุษย์เป็นอยู่กันอย่างผาสุก นี่เรียกว่าโดยตัวหนังสือ ถ้าโดยธรรมะ คือโดยคือโดยอรรถะคือโดยเนื้อความแล้ว คำว่าเศรษฐกิจหมายถึงการทำสิ่งที่ไม่มีค่าให้มีค่า หรือที่มีค่าน้อยให้มีค่ามาก ลองสังเกตดู พุทธศาสนา ก็มีเนื้อตัวเป็นเศรษฐกิจ เพราะว่าทำสิ่งที่ ไม่มีค่าให้มีค่า มีค่าน้อยให้มีค่ามากหรือบางทีก็ไม่ต้องใช้เงินเลย ตัวอย่างเช่น ร่างกายเน่า ที่ไม่มีค่าอะไรนี่ทำให้เป็นที่ เกิดที่ ตั้งอยู่ของความสุขในระดับที่เรียกว่านิพพาน หรือว่านิพพานนี่ เป็นสิ่งที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้เงิน หรือเรียกกันว่าให้เปล่า นี่มันเป็นเศรษฐกิจสักเท่าไรขอให้ลองคิดดู เศรษฐกิจเป็นศีลธรรม ถ้าพลเมืองมีศีลธรรม ก็อยู่กันเป็นผาสุก ถ้าพลเมืองทุกคนไม่มีศีลธรรมแล้ว ไม่มีรัฐบาลไหนจะปกครองให้มีสันติสุขได้ ต่อให้สิบรัฐบาล ก็ปกครอง พลเมืองให้มีความสงบสุขไม่ได้ แต่ถ้ามีศีลธรรมแล้ว ไม่ต้องมีสักรัฐบาลเดียวก็ยังได้ ก็อยู่กันเป็น สันติสุข เนี่ยโดยอรรถะหรือความหมายของคำว่าเศรษฐกิจ มันสูงสุดอย่างนี้คือทำสิ่งที่ไม่มีค่าให้มีค่าที่มีค่าน้อย ให้กลายเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ทีนี้ถ้าดูกันโดยผลหรือโดยอานิสงส์ของสิ่งสิ่งนี้ ก็คือสิ่งที่เราหวังที่จะมี หรือจะใช้กันให้ดีที่สุดเพื่อสันติภาพของมนุษย์ นี่คือผลของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจ ถ้าเราสามารถกระทำได้ ตรงตามความหมายอันสูงสุดของคำคำนี้ แต่ที่นี้ที่มันมีอยู่จริงที่ประยุกต์กันอยู่จริงนั่น มนุษย์ในโลกกำลังเอาสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจ มาใช้เพื่อเอาเปรียบกัน เพื่อทำลายกัน เขาใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ กันในลักษณะอย่างนี้มันไม่ตรง ตามความหมาย ของคำว่าเศรษฐกิจเลย มันก็เกิดมีปัญหาขึ้นมา ทีนี้เราจะเอาอะไรมาแก้ปัญหา อย่างที่อาตมาขอเสนอว่าธรรมะในฐานะเครื่องมือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ดังนั้นเราควรจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะหรือธรรมะนี่ให้เป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง กันเสียอีกสักเรื่องหนึ่ง ธรรมหรือธรรมะ มีหลายความหมาย เป็นตัวธรรมชาติก็ได้เป็นตัวกฎของธรรมชาติก็ได้เป็นหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติก็ได้ เป็นผลอันเกิดมาจากหน้าที่นั่นก็ได้นี่คือธรรมะทั้งนั้น ธรรมะไหน จะสร้าง เศรษฐกิจ ให้ดีหรือแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้ ก็ควรจะได้พิจารณา ธรรมะในฐานะที่เป็นกฎของธรรมชาตินั่น มันมีค่าเท่ากับพระเจ้าผู้สร้างโลก โลกเกิดขึ้นตามกฎของธรรมชาติเป็นอยู่ตามกฎของธรรมชาติ เป็นไปและจะดับลงก็ตามกฎของธรรมชาติ ธรรมะในฐานะ ที่เป็นกฎของธรรมชาติจึงเป็นเหมือนกับพระเจ้าผู้สร้างโลก เราอาจจะพูดได้ว่า พระเจ้าสร้างทุกสิ่ง ขึ้นมาในโลกนี้ จากความไม่มีอะไร ก่อนนี้ไม่มีอะไร พระเจ้าสร้างความไม่มีอะไรขึ้นมาให้เป็นทุกสิ่ง เศรษฐกิจของใครมันเก่งถึงขนาดนี้นอกจากเศรษฐกิจของพระเจ้าหรือของพระธรรม ในฐานะที่เป็นกฎ ของธรรมชาติ นี่ก็เป็นธรรมะ ในความหมายหนึ่ง ซึ่งจะต้องดูกันให้ดีๆว่ามันเนื่องกันอยู่กับปัญหาเศรษฐกิจของมนุษย์ มนุษย์จะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ จึงจะสำเร็จประโยชน์ตามที่ตัวต้องการ ทีนี้เราก็มาถึงคำว่าธรรมในฐานะที่เป็นหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ เราเห็นได้อยู่ตามตาทุกวันตลอดเวลาว่าเราต้องทำอะไร ให้ตรงตามหลักเกณฑ์ตามกฎของธรรมชาติ โดยเฉพาะทางวิทยาศาสตร์ เราจึงสามารถสร้างนั่นสร้างนี่ประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่ขึ้นมา อย่างที่เห็นอยู่ เต็มไปทั้งโลก หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ เมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้รับผลตรงตามกฎของธรรมชาติ สร้างผลิตผลตามที่มนุษย์ต้องการได้โดยไม่ยากเลย นี่แหละเอาสิ่งที่เรียกว่าธรรมะมาปรับ กันเข้าให้ได้กับปัญหาทางเศรษฐกิจ ธรรม คืออำนาจ เพื่อเศรษฐกิจ โดยตรงดีเลิศและสูงสุด ในตัวธรรมะนั่นเอง มันมีความหมายแห่งเศรษฐกิจโดยตรงดีเลิศและสูงสุด คือ ทำสิ่งที่ไม่มีค่าให้มีค่าที่มีค่าน้อยให้มีค่ามาก มีธรรมะแล้วมนุษย์อยู่กันโดยไม่มีความยุ่งยากลำบากแม้แต่สักนิดเดียว ปัญหาเฉพาะหน้าของเราในโลกปัจจุบันคือปัญหาทางเศรษฐกิจ จะแก้ได้ด้วยธรรมะ เมื่อมีธรรมะแล้วปัญหาเศรษฐกิจไม่อาจจะเกิด ขึ้นได้เลยนี่คือสิ่งที่จะต้องพิจารณาดูกันให้ดีสืบไป สรุปความว่าธรรมะนั้น สามารถที่จะแก้ กระทั่งป้องกันไม่เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ ที่นี่มาดูกันที่ตัวเศรษฐกิจ โดยละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าเศรษฐกิจนั่น มันมีความหมายกำกวม ถ้าตามตัวหนังสือก็ว่าดีที่สุดทำของมีค่าน้อยมีค่ามาก แต่ครั้นเราเอามาใช้สำเร็จประโยชน์ตามนั้นแล้ว มันกลับเกิดมีโทษขึ้นมาเป็นคู่กัน อย่างที่เขาพูดไว้ไม่มีทางจะผิดว่าสิ่งใดจะมีคุณโดยส่วนเดียวมันก็ไม่มี มีคุณก็มีโทษมีโทษก็มีคุณมันเป็นคู่กันไปดังนี้ ถ้าดูโทษของเศรษฐกิจหรือความเลวร้ายของเศรษฐกิจ ก็เห็นอยู่ตามตาอีกเหมือนกันในโลกนี้ว่า เมื่อมีความก้าวหน้าในทางเศรษฐกิจ ก็ทำให้ลืมตัว ลืมตัวแล้วก็หลงไหลในการกอบโกย คนคนหนึ่งหรือคนพวกหนึ่งกำลังกอบโกยผลในทางเศรษฐกิจ คือเอาเปรียบผู้อื่น อย่างลืมตัว นี่เราถือว่ามันเป็นโทษของเศรษฐกิจ เขาใช้เป็นอาวุธ ล้างผลาญผู้อื่นบีบคั้นผู้อื่นในทางเศรษฐกิจ ทำลายโลกทำลายเพื่อนร่วมโลก โดยอาศัยเครื่องมือคือเศรษฐกิจ นี่คือโทษของมันทำไมไม่มองดูกันบ้าง ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ทำให้มนุษย์เป็นอยู่ด้วยความเกิน โดยไม่รู้สึกตัว คนที่หาได้มากผลิตได้มากสร้างได้มากมันก็หลงระเริงในความสุขสนุกสนานจนเป็นอยู่อย่างที่เรียกว่า มีความเกิน กินอยู่ก็เกินนุ่งห่มก็เกินใช้สอยก็เกิน เยียวยารักษาโรคก็เกิน มีสิ่งประเล้าประโลมใจก็เป็นไปในทางเกิน นี่มันเป็นโทษของเศรษฐกิจที่ทำให้เกิดความเกิน ขึ้นไปจนทั่วทุกหัวระแหง พวกอันธพาลเขาก็เอาอย่างเขาก็ต้องการความเกิน เมื่อไม่ได้ตามที่เขาต้องการเขาก็ใช้ความเป็นอันธพาลของเขาแสวงหาสิ่งที่มันเกิน เราจึงเห็นอาชญากรรมเต็มไป ในบ้านเมือง อย่างเลวร้ายที่สุดก็คือข่มขืนข่มขืนแล้วฆ่า กระทั่งว่ามันฆ่าบิดามารดาของมันเองก็ยังได้นี่ความเป็นอันธพาล มันเกิดขึ้นได้ เมื่อเราควบคุมในสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจไม่ได้มันก็เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจขึ้นมา เรียกว่าอย่างมหาศาล ให้มันมีความยุ่งยากลำบากเดือดร้อนอย่างมหาศาล กว้างขวางทั่วโลกทีเดียว นี่สรุปสั้นๆว่า โทษของเศรษฐกิจคือมันทำให้ลืมตัว หลงไหลในความกอบโกยเป็นอยู่อย่างที่ไม่ควรจะเป็นคือเป็นอยู่ด้วยความเกิน แล้วก็มีปัญหาต่อเนื่อง เป็นชั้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 นกันไปอีกหลายชั้นจนโลกนี้ไม่มี สันติสุขหรือสันติภาพ ทั้งโดยบุคคลหรือโดยชาติประเทศหรือว่าโดยสังคมโลกทั้งหมดรวมกัน ทีนี้ขอให้ดูให้ดีว่าโทษ อันนี้ หรือปัญหาอันนี้ ไม่ต้องมีแก่พุทธบริษัทที่แท้จริง พุทธบริษัทที่แท้จริงตั้งอยู่ในคุณธรรมของพุทธบริษัทแล้วจะไม่มีโทษไม่มีปัญหาอันนี้ แม้ว่าโลกมันจะมีสถานการณ์วิปริตทางเศรษฐกิจอย่างไร พุทธบริษัทที่มีธรรมะของตนก็สามารถจะแก้ปัญหาได้จะอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าธรรม นั่นเอง ยกตัวอย่างด้วยเรื่องในพระไตรปิฎก เล่มหนึ่งเล่มแรกหน้าแรกแรกเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าจำพรรษาณที่แห่งหนึ่ง ผู้ทูลให้จำพรรษาลืมไป <laughs> ว่าได้ทูลนิมนต์ให้จำพรรษาไม่ได้เอาใจใส่อะไร เป็นเวลาข้าวยากหมากแพง ไม่มีอาหารบิณฑบาต พระพุทธเจ้าและสาวกสงฆ์ มีชีวิตอยู่ด้วย พ่อค้าแบ่งข้าวตากเลี้ยงม้าถวายองค์ละฝ่ายมือไปทำให้ชุ่มด้วยน้ำแล้วก็ฉัน ไม่มีแกงไม่มีกับ ทรงอยู่ได้จนตลอดพรรษา ไม่จะมีผู้ ไม่จะมีสาวก บางองค์ขอให้เสด็จหลีกไปจากที่นี่ก็ไม่ทรงยอม เพราะว่าทรงมีความเข้มแข็งมั่นคง ไม่เห็นว่าเรื่องชนิดนี้เป็นปัญหา ดูเถิดพระศาสดาของเราอยู่เหนือปัญหาเศรษฐกิจถึงขนาดนี้ ถ้าเป็นพระสมัยนี้คงแช่งด่าคนนิมนต์ เป็นอันมาก ที่นิมนต์ให้อยู่จำพรรษาแล้วไม่ได้เอาใจใส่อะไรเลย หลักเศรษฐกิจของพระองค์คำนวณดูได้จากการที่ทรงอยู่ด้วยข้าวตากเลี้ยงม้าวันละฝ่ายมือเดียว แล้วก็อยู่กันอย่างนั้นทุกองค์ สมัยนี้เราเลี้ยงพระกันอย่างไร มันทำลายเศรษฐกิจอันนี้ของพระองค์หรือหาไม่ ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาดูเถิด ถ้าพบแล้ว ถ้าพบความจริงแล้วก็จะพบว่าปัญหาทางเศรษฐกิจต้องไม่มีแก่พุทธบริษัท ทีนี้ก็จะดูกันต่อไปถึงมูลเหตุของปัญหา มูลเหตุของปัญหาทางเศรษฐกิจนั่นอยู่ที่ คน นั้นๆไม่มีศีลธรรม อันเกี่ยวกับความอร่อย เป็นคำสุกระโดกว่าอร่อย เรื่องอร่อยเนี่ยมันเป็น พระเจ้าอยู่บนหัวคนทุกคน ปัญหาเศรษฐกิจ เกิดขึ้นมาจากการที่แต่ละคนไม่มีศีลธรรมที่เกี่ยวกับความอร่อย คือเขาเป็นทาสของอายตนะอย่างไม่รู้สึกตัว คำว่าทาสของอายตนะนั่นคือเป็นทาสของความอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางผิวหนังและทางใจหกทางด้วยกันเรียกว่าอายตนะหก เขาเป็นทาสของอายตนะทั้งหก แล้วโดยไม่รู้สึกตัวด้วยแล้วก็ยิ่ง สร้างปัญหานี่คือมูลเหตุของปัญหา เขาโง่ต่อความจริง ของความอร่อย เขาไม่รู้ว่าความอร่อยนั้น ไม่ต้องมาจากการปรุงแต่ง อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมีแต่เกินมีแต่หลอกลวง ความอร่อยที่แท้จริงนั้นมาจากความหิวความหิวทำให้อร่อยอร่อยเมื่อหิวดังนั้นไม่ต้องเป็นของแพงเลย ขอความเป็นธรรมแก่ข้อเท็จจริงข้อนี้บ้าง ว่าความอร่อยนั้นเมื่อหิวเพราะนั้นต้องทำให้พอเหมาะพอดีมีความหิวแล้วจึงรับประทานแล้วก็จะอร่อย อาตมาอยากจะพูดว่าได้เคยลอง ฉันข้าว คลุกน้ำปลา อย่างโดยเฉพาะน้ำปลาซีอิ๊ว เล็กน้อย แล้วก็รับประทาน กับถั่วกับผักสดที่มีกลิ่นหอม ในเมื่อมันหิวมันก็อร่อยเหลือประมาณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วรับประทานอาหารอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก ไอ้น้ำปลาถั่วคลุกข้าวกับ ถั่วลิสงคั่ว มันเป็นเวลาเป็นค่าไม่กี่สตางค์เลยมันกลับอร่อยมันกลับหลักกลับอยู่สบาย ในบางคราวเอาน้ำปลามาคลุกข้าวทำเป็นกับ แล้วก็หยิบเล็กๆน้อยๆมากินกับคำข้าว กินข้าวกับกับคือข้าวที่คลุกน้ำปลา ถ้าอร่อย ก็เมื่อหิวเมื่อหิวก็อร่อยค่อยลองคิดดูนี่ขอให้ศึกษา ความอร่อยนี่กันให้ถูกต้องว่ามันมีได้เมื่อหิว ถ้าคนในกรุงเทพห้าล้านคน ลองรับประทานอาหารด้วยความหิวและอร่อยแบบนี้พร้อมกันทุกคน คือข้าวคลุกน้ำปลา ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างใหญ่หลวง ไม่ต้องไปตลาดเก้าวันสิบวัน ตลาดก็ขายอะไรไม่ได้ตั้งเก้าวันสิบวันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ได้เท่าไร จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของตนได้ ไม่ต้องมานั่งด่ารัฐบาลให้มันหนวกหู ขอให้ชาวกรุงเทพห้าล้านคน ลองดูวิธีเศรษฐกิจอย่างนี้บ้าง จะแก้ได้ อย่างที่เรียกว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น นี่มูลเหตุ ที่เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจคือเขาไม่รู้เรื่อง ของความอร่อยไม่มีศีลธรรมของความอร่อย แล้วก็ถัดไปก็คือบูชาส่วนเกิน กินเกินอยู่เกินนุ่งห่มเกินอะไรเกิน เราเป็นอยู่กันอย่างบูชากิเลสในส่วนเกิน เรายังมีความเสื่อมทางศีลธรรมไม่มีศีลธรรมของสังคม มีการได้ของตนนั่นแหละ เป็นความเป็นธรรมเราได้แล้วก็มีความเป็นธรรมหรือยุติธรรมเราไม่ได้ก็ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีศีลธรรมของสังคมก็เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ ทีนี้จะแก้ปัญหากันอย่างไรอาตมาพูดได้คำเดียวว่าศีลธรรมกลับมาศีลธรรมกลับมา ศีลธรรมกลับมานี่มีได้สองแบบคือกลับมาในรูปของศีลธรรมธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรม ธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรมหรือธรรมะกลับมาในรูปของปรมัตถธรรมมีอยู่เป็นสองแบบ ธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรม ก็ไม่มีความผิดพลาดในเรื่องของความอร่อย แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ทั้งของสังคมหรือของโลก แล้วดำเนินกิจกรรมที่ต้องการศีลธรรมเช่นสหกรณ์ได้เดี๋ยวนี้ตั้งสหกรณ์ไม่ได้มันมีคนไม่มีศีลธรรม มันมีแต่สหโกง หรือว่าถ้ามีศีลธรรมแล้วไม่กินเกินไม่ใช้เกินไม่อยู่เกินแล้วประเทศก็ไม่ต้องเสียดุลการค้า ที่เสียอยู่อย่างมากมาย มีศีลธรรมในผู้ผลิต ในผู้ซื้อในผู้ขายในคนกลางและผู้ส่งออก นี่ขอคิดดูว่ามีศีลธรรมแล้วมันจะมีความถูกต้องในผู้ผลิตผู้ซื้อผู้ขายคนกลางและส่งออก เรื่องวุ่นวายในเรื่องของแพงมันก็ไม่มี สามารถจะผลิตสินค้าราคาถูกส่งขายต่างประเทศ เรามาเคยคุยกับ ผู้ขายแท่นพิมพ์ ว่าทำไมคุณขาย แท่นพิมพ์จากฮ่องกงของคนของคุณถูกกว่าแท่นพิมพ์ของฝรั่งมากนักเมื่อคุณอ้างว่ามันมี คุณค่าคุณประโยชน์เท่ากัน จีนคนนั้นก็บอกว่าพวกฝรั่งนอนเตียงมันกินหมูกินไก่พวกเรานอนกับพื้นกินหัวผักกาด นั้นเราก็ผลิตแท่นพิมพ์เหมือนฝรั่งได้ในราคาที่ต่างกันมาก เนี่ยคิดดูเถอะว่าเรื่องศีลธรรม ในการกินนี่จะช่วยเศรษฐกิจของชาติได้อย่างไร พระพุทธเจ้าคงไม่ทรงประสงค์ให้เราทำอะไรที่ทำลายเศรษฐกิจ การสร้างโบสถ์วิหารสวยๆที่ไม่เคยมีในครั้งพุทธกาลนี่ทำลายเศรษฐกิจหรือไม่ คิดดูเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้า แบบกินกันอย่างในเมืองสวรรค์นั่นมันทำลายเศรษฐกิจหรือไม่ขอให้คิดดู ถ้าธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรมจะแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้อย่างไร นี่ข้อหนึ่ง ที่ถ้าทำธรรมะกลับมาในรูปของปรมัตถธรรม ทุกคนมีธรรมะชั้นสูงอยู่ในจิตใจ คนเหล่านั้น ก็จะมีจิตใจชนิดที่ เศรษฐกิจทำอะไรไม่ได้ รู้จักปรับปรุงในทางจิตใจไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นเลย ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจิตใจยังคงเป็นปกติ มีความสุขเพราะแม้แต่ความตายก็ไม่มีความหมาย ความเกิดแก่เจ็บตายไม่มีความหมายแก่ผู้มีธรรมะ คือไม่มาขู่มา ทรมานบุคคลผู้มีธรรมะ เขาจะอาจจะพอใจในชีวิตที่มีธรรมะ แม้ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำอยู่กลางทุ่งนาเขาก็ยังมีความสุข เพราะการปรับปรุงจิตใจ อย่างถูกต้องมีธรรมะชนิดปรมัตถธรรมอยู่ในจิตใจ ถ้าสูงขึ้นไปก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานมีความสุขประเภทสูงสุด ถึงแม้ไม่เป็นพระอรหันต์ จะเป็นเพียงโสดาบันสกิทาคามีอนาคามี ก็เป็นสังคมโลกที่มีความสงบสุขอย่างยิ่ง นี่เราเรียกว่าเศรษฐกิจทางวิญญาณ ของมนุษย์ในโลกเศรษฐกิจทางวัตถุนั่นก็เห็นเห็นกันอยู่รู้กันอยู่ ก็ต้องแก้ด้วยธรรมะ คือมีธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรม ดังที่กล่าวแล้ว ธรรมะกลับมาในรูปของปรมัตถธรรมเป็นเศรษฐกิจในทางวิญญาณ คือทำจิตใจให้หมดปัญหาทางเศรษฐกิจ อยู่ในโลกนี้ ได้แม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไม่มีความทุกข์แม้กระทั่งว่า จะต้องรับประทานอาหารด้วยข้าวตากเลี้ยงม้าฝ่ายมือเดียว แช่น้ำพอชุ่มไม่ต้องมีแกงมีกับอย่างนี้ก็ยังอยู่ได้และเป็นสุข ยังยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นสุข และไม่ทำอะไรให้นอกรีดนอกรอยของธรรมะ นี่การแก้ปัญหา ของเศรษฐกิจทั้งในทางวัตถุทั้งในทางวิญญาณ จะต้องแก้ได้ด้วยการที่ธรรมะกลับมาในรูปของศีลธรรมก็ดีในรูปของปรมัตถธรรมก็ดี ขอร้องให้ท่านทั้งหลายจงได้สนใจเป็นพิเศษ อย่ามัวนั่งแช่งด่ารัฐบาลแช่งด่าคนนั้นคนนี้แช่งด่าคนผลิตแช่งด่าคนซื้อแช่งด่าคนขาย แช่งด่าคนส่งออกนอกอยู่เลย จงปรับปรุงในภายใน ให้มนุษย์มีศีลธรรมแล้วเราก็จะมีผู้ผลิตที่ดีผู้ซื้อที่ดีผู้ขายที่ดีคนกลางที่ดีผู้ส่งออกที่ดี ก็จะไม่มีปัญหาอะไร ในที่สุดนี้ ขอให้มองเห็น ความดี หรือความประเสริฐที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจ เพราะคำว่าเศรษฐะนั้นมันแปลว่าประเสริฐที่สุดอยู่แล้ว เราจงทำให้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดกันให้ได้โดยแท้จริง อย่าให้กลายเป็นเครื่องเอาเปรียบผู้อื่นทำลายผู้อื่นหรือทำโลก กันอีกต่อไปเลย ปัญหาทุกอย่าง แก้ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าธรรม เพียงคำเดียว ไม่เพียงแต่ปัญหาเศรษฐกิจเท่านั้นปัญหาอะไรทุกอย่างทุกประการในโลกนี้แก้ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ธรรมเพียงคำเดียว มีธรรมแล้วมันทำให้ไม่เห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวไม่ได้ มันทนอยู่ไม่ได้ในการที่จะไม่รักผู้อื่นมันรักผู้อื่น มันทำหน้าที่ ด้วยความพอใจสนุกเป็นสุขในการได้ทำหน้าที่แม้เหงื่อไหลอยู่มันก็ยังเป็นสุข เพราะมันเคารพตัวเองว่ามันได้ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ในฐานะที่ว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ธรรมะช่วยเกิดความรู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเปรียบกันไม่ลง ทำอันตรายกันไม่ลงนี่เพราะสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ และปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่าว่าแต่ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวต่อให้ปัญหาทุกอย่างกี่ร้อยอย่างกี่สิบอย่างในโลกนี้ มันก็ลุล่วงไปได้ด้วยการประพฤติสิ่งที่เรียกว่า ธรรมเพียงคำเดียว เวลาสำหรับปาฐกถาธรรมในวันนี้ ก็สิ้นลงแล้วอาตมาขอ ยุติการบรรยายครั้งนี้โดยการอ้อนวอนท่านทั้งหลายว่า จงได้พิจารณาดูสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจนั้นให้ถูกต้อง ตามความหมายแท้จริงของคำคำนี้ แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์โดยส่วนเดียว อย่าให้มี โทษเกิดขึ้นแม้แต่เล็กน้อยเลย ขอยุติไว้แต่เพียงนี้